พี่ออกดาบแดงเลยครับ อันไหนวะ อันนี้เหรอคะ
ไม่รู้ไม่รู้
คนเราตายเหรอ อันไหนอะดาบแดงคืออันไหน อันนี้
Nope.
อันนี้
ไม่มีหรอกไม่มีเลย
สกรีนเล็ก แพงมาก ด้านล่างครับ อันไหนอะ อันนี้ อันไหนวะ อันนี้
Okay.
ปุ๊บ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 เลย อ่ะ แล้วทุกคนก็หายกันหมด ทุกคนหายไปหมดเลย ไม่ได้ อีกนิดเดียว ช้อปปิ้ง ยืนซื้อของอยู่ดีๆมันก็แตก สงสาร เหลือลินตัวน้อยๆคนเดียว หาดาวแดง โอ้ยน่ารัก อลิส ดาวแดงไม่ได้ อย่างน้อยก็หาดาวแดงเจอแล้ว พี่เลนกับเอลสุ อยู่ดีๆก็ ความน่ารักเต็มจอ ฝันดีค่ะยูบ๊ายบาย แวะมาหากันบ้างนะคะ
Okay.
คือ ขอเตือนอลิส ความน่ารักเต็มจอเลย ไอไปนอนแล้ว โอเค คุณนายครับ บ๊ายบายค่ะ